สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแนน อีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้จะมาใน Drugstore Favorite นะคะ ก็คือสิ่งที่ใช้และชอบใน 2014 นี้เองนะคะ จะเริ่มต้นด้วย base ก่อนละกัน ปวดเป็นหมวดหมู่ละกันเนาะ จะได้ชมได้ง่าย base ก็คืออย่างแรกครีมกันแดดนะ ใช้หลายตัวมาก <laughs> ใช้หลายตัวมากๆเลย นี่ยังไม่หมดนะ นี่เอามาเล็กน้อยก็คือ แต่ว่าชอบที่สุดนี่บีเลย Aquaris Smooth Watering SPF 50 PA 4บวกนะคะ อันนี้ก็คือเป็น Make Up Base ได้ด้วย แล้วก็ทาแล้วก็ โอเคอะค่ะหนึ่งคิดว่าเป็น ซื้อมาหลายหลอดมากแล้ว ก็เลย คิดว่าให้นางเป็น favorite ในปี 2014 นี้นะคะ <laughs> อันต่อไปนะคะจะเป็น primer เป็นอะไรไม่ได้เลย Benefit The Professional นะคะ อันนี้ช่วยป้องกัน ไม่ใช่ป้องกันสิปกปิดรูขุมขนของเรา แต่กว้างมากก็อาจจะปกปิดไม่ได้ทาเล็กน้อยเท่านั้น อันนี้ love นางอยู่พอซื้อมาใช้ได้นานมากที่สุดนะคะเพื่อนๆก็ลองหามาใช้กันดูลองดูเนาะ เป็น silicone base นะ แต่ว่า ถ้าใช้แล้วอาจจะต้องล้างหน้าให้สะอาดสะอาดนิดหนึ่ง ถ้าไม่งั้นสิวก็จะขึ้นโอเค ต่อไปก็จะเป็นรองพื้น รองพื้นบอกไว้เลยว่า คือจริงๆอ่ะ หยิบตัวนี้มาบ่อยที่สุด แต่ว่า ไม่ได้หยิบมาแต่งบ่อยที่สุด แต่ว่านะหยิบนางมาเนี่ยบ่อยที่สุด คือกลับบ้านมาทีไรเนี่ย คือหยิบนางมาทุกครั้ง ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ แต่ อยู่ที่ทำงานอ่ะ ไม่ได้ใช้นางเลย จะไปใช้ของบูชัวบรอริออล่าง จะไปใช้ของอย่างอื่นมากกว่า หรือว่าจะไปใช้อยากให้ติดทนนานนิดนึงก็ อะไร Estée Lauder จะไปใช้อันนั้นมากกว่า แต่ว่าอยู่ที่ทำงานไม่เคยใช้นางเลย แต่ก็พกนางไปทุกที่ไม่เข้าใจ คือการตายอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ ก็คิดอะไรไม่ออกอ่ะ วันนี้จะใช้รองพื้นอะไรให้มัน ดีที่ดีอ่ะ ก็คือจริงๆมันก็ดีอ่ะ Candy Doll นะคะ Candy Glow Liquid Foundation นะคะ สี 02 เป็นเครื่องสำอางญี่ปุ่น แต่ก่อนจะแพงอยู่นะ 1,000 กว่าบาทนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ลดลงมาแล้วเหลือ 400-500 ก็แล้วแต่ ที่จะจำหน่าย เป็น Liquid Foundation เนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อเป็นแบบ Liquid เลยอะ แบบหยดหยดหยดแบบนี้ค่ะ ตึงแบบนี้เลย เกลี่ยง่ายแล้วก็ ไม่ได้เป็นคราบ ดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงนั้นใช้เบอร์ 02 นะคะไปหาซื้อกันเว็บไซต์ Lazada ก็ได้นะลดด้วย หรือว่า EVEANDBOY ก็ได้ลดเหมือนกันนะคะ แนะนำเลย ตัวต่อไป Concealer Concealer แนนเลือกใช้เป็น Long Lasting Perfection ของ Collection ตัวนี้ของ Drugstore ที่ถูกและดีจริงๆนะคะ แนะนำเลยเด้อค่ะเด้อบอกไว้เลยว่าดีจริงๆ ราคาถูกมาก โอเค ไม่พูดอะไรมากกว่านี้แล้ว เพราะว่าเวอร์วังอลังการมากแล้ว อันต่อไปนะคะไปเซตรองพื้นนะคะ ก็จะมี 2 ตัวด้วยกันนั่นก็คืออันนี้พอดีคือที่มี 2 ตัวเพราะเพิ่งได้มาจริงๆ ขอโทษด้วยจริงๆ เพิ่งได้มาอ่ะ ให้นางค่ะแป้งหอมศรีจันทร์ Translucent นะคะ แป้งหอมศรีจันทร์ของเรานี่ เนื้อก็เป็นเนื้อละเอียดละเอียดไม่มีสีนะ คิดว่าละเอียดละเอียด ทาไปก็จะแบบ ปก ไม่ได้ปกปิดอะไรแต่ช่วยเซตรองพื้นถามว่าคุมมันได้ดีไหมก็ ปานกลางไม่ได้ถึงกับโอ้ very matte จะไปเลย คือที่แนนชอบมากจริงๆก็คือของ อะไรอะ Catrice แต่มันไม่ทำแล้วอะตัวแป้งฝุ่นหาไม่เจอก็เลยไม่ได้ซื้อมาใช้ราคา 280 บาทและแป้งหอมศรีจันทร์และอีกตัวหนึ่ง ที่ใช้มาแต่ว่าใช้ขนาดทดลองมาตลอดเพราะว่ามันแพงตลอดจริง 350 บาท Laura Mercier Loose Setting Powder อันนี้เป็นขนาดไซส์มินิขนาดพกพาไปได้ที่ไหนได้ ได้เพราะว่าชอบพกสำอางกลับบ้านก็ อันเล็กๆน่ารักกุจุงกระจิงกระจงกระจิงใช้ได้นานเลยทีละ 3.5 กรัมตัวนี้ โอเคแนะนำซื้อที่ Eve and Boy นะคะ ในเคาน์เตอร์ก็สนใจก็ไปบอกเขาว่าสนใจตัวนี้ก็ซื้อมาได้เลยราคา 350 บาท ขนาดเล็ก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 ก็ไม่ตาย350 บาทถูกเฟอร์นะคะ แนะนำ อันต่อไปเนาะปัดแก้มเลือกไม่ได้จริงๆ ไม่รู้จะเลือกใคร Now ก็ love สีออกซัมงานบุญงานบาปงานบวช ปัดเบาๆ สวยๆ มีเลือดฝาด นางมี shimmer love นะคะ หรืออันนี้ค่ะ Can Make Can Make ก็นาง ก็ดีอ่ะ ดีงามอร่ามรัดเหมือนกันติดทนนานราคาถูก แต่ว่าก็ต้องใช้ระดับความแบบปัดแบบแรงนิดนึงเนาะ เพราะว่าแบบสีนางไม่ได้แบบ ติดขนาดนั้นจิ้มขึ้นมาปัด คือปัดแรงๆอ่ะ ปัดแรงปัดแรงๆ ก็แบบรอด ไม่เป็นแก้มลิงอ่ะ บอกไว้เลยว่าไม่เป็นแก้มลิงตัวเนี้ย Candy Doll สีที่แนนใช้อยู่ตอนนี้ 04 เด้อจ้าเด้อ300กว่าบาทเด้อหาได้ทั้งซื้อหรือหะวะสัน everything จิงกะเบลไปหาเอาเอง 300 กว่าบาทเนาะส่วนปัดแก้มมาแล้วชอบปัดแก้มให้ ส่วน ปัดแก้มเรียบร้อยแล้วขอแต่งตาโดยการ palette ที่หยิบบ่อยมากสุด เลยในปี 2014 นี้ก็คือจะเป็นของ MUA MUA ถูกและดีชิงชิงนะคะ300 กว่าบาทเท่านั้นเองสีเหมือนNaked 2 แต่ว่าสีอาจจะไม่ได้ชัดเท่า Naked 2 นะคะ สี ถ้าจะให้ชัดต้องลง eyeshadow base ดีๆ หรือว่าจะเป็น eye primer ที่โอเคมากๆ นิดนึงนางจะแบบว่า ติดทนติดนานแล้วก็สีจริงเหมือนกันวันนี้ก็จะบอกไว้เลยว่าไม่ได้แต่งหน้าปัดแก้มแล้วก็ทาลิปสติกจริงๆแค่นั้นเขียนคิ้ว มาแบบฉ่ำโปะโบะฉ่ำโบะโปะแตกมากเลยอ่ะต่อไปนะคะ คิ้วคิ้วจริงๆเป็นมงของหน้าใช้2อันจริงๆอันนี้เป็น Cos Look Slim Brow Cos Look Slim Brow Deep Brow นะคะสี Deep Brow อันนี้ดีจริงๆหมดอัน3สีแท่งละ เนี่ยเลิศ เลิศเล็ก คมเขียนเป็นโครงแล้วก็ เอาสีฝุ่นนะสีฝุ่นตบลงไปสีฝุ่นอายแชโดว์สีฝุ่นที่แบบว่าทำไมนางติดทนจังเลยมาถึงบ้านเหงื่อออกเต็มอ่าวคิ้วฉันยังอยู่เลยอะไรแบบนี้ของ Magix นะคะ Magix Magic Magic เนี่ย คือหายากนะ เป็นเครื่องสำอางที่หายากจริงๆอ่ะพอดีในที่ทำงานเนี่ยเขามาขายร้านพี่เขาอยู่ที่ประตูนาไม่ใช่สิแพทินัมชั้นอะไรก็ไม่รู้ที่ขายขนตาด้วยขนตานางก็ดีอายแชโดว์นางก็ใช้ได้อยู่อันเนี้ยสีสองสีเนี้ยใช้ได้มีสีเทากับสีน้ำตาลแนนไว้เขียนคิ้วอาจจะเข้มนิดชอบเขียนคิ้วเข้มนะลองใช้ดู อันนี้บอกเลยว่า80 บาทเอง ถูกและดีจริงจริง request เลยจริงๆสองตัวนี้ดีมาก ดีเวอร์วังอะ แนะนำอะโอเคอันต่อไปเนาะ ปัดคิ้ว มัสคาร่าปัดคิ้วแท่งที่หลอดก็ไม่รู้นะ ฟาซิโอ ดีงามอารามรัต เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแล้วแต่ความ <laughs> แล้วแต่ซื้อ1แถม1ราคาถูกมากล่าสุดซื้อมา119 บาท เลิศ ถูกและดีทน คิ้วอยู่ หน้าหลุดคิ้วอยู่ ซื้อมาใช้เลยนะ บอกเลย อันต่อไปนะคะหลังจากคิ้วแล้วเราก็มา ทาลิปสติกโอ้ยลิปไม่ใช่สิ อะไรเนอะอะไรเนอะ Heavy Rotation แท่งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จริงๆไม่อยากไปเปลี่ยนไปอย่างอื่นไม่รู้อันอื่นอะไรมันดีไงร้านนี้ซื้อในเว็บไซต์ของ Lazada แล้วคือวันจันทร์มันจะลด 10% หรือว่าพุธพฤหัสมันก็ลดอีก 15% เราก็เลยราคา 384 ลดอีกลดลงไปอีกแนะนำเลยนะคะใครอยากซื้อเครื่องสำอางหรือว่าอยากซื้อของอะไรก็ตามก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ Lazada มันมีลดนะ ที่ซื้อมาหลายครั้งแล้วก็คิดว่ามันโอเคนะคะเครื่องสำอางเขาเป็นของจริงนะไม่ใช่ของก๊อปมาจากตลาดนัดอย่างนั้นน่ะ โอเคต่อไปจะเป็นลิปสติกนะคะลิปสติกเฮ้ยไม่รู้จะแบ่งหมวดหมู่ยังไงอะ เป็นสีแล้วกันเนาะสีแดงสีชมพูแล้วก็สีนูด แดงชมพูแล้วก็นูด แดงยกให้ Maybelline นี่นะคะ แดงเมนหมาแดงได้อีกแดงจนชาติหน้าสี RP 41เด้อจ้าเด้อ แดงได้อีกแดงตั้งแต่ชาตินี้จนถึงชาติหน้าเด้อจ้าเด้อล่ะเด้อ นี่ค่ะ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  มันแดงขนาดไหนนี่ดู ขนาดกล้องไม่ชัดเด้อจ้าแดงได้อีกแดงจนถึงชาติหน้าจริงๆ request แท่งละถูกมากที่สุดใน3โลกแล้วก็สีชมพูชมพูก็ยังยกให้อีกจ้า Maybelline POW 1นั่นก็ชมพู Barbie Pink ชมพูได้อีกชมพูมอยเจอไรเซอร์ชมพูชมพูยิ่งจริง ส่วนสีนูดชมพูนะคะยกให้นางเลยจีโน่แมคเครนะคะฉันว่ามันเลิศกว่า Maybelline Matte 7นะเธอเพราะว่ามันชุ่มชื่นทาง่ายติดทนเห็นไหมสีสวยงามอร่ามรัดราคาไม่แพงจีโน่แมคเคร ลูร่าไฮโซฉันยกให้ฉันชอบทามากทุกวันฉันทาอันนี้ แล้วก็ถ้าเป็นแบบลิปเคยอนนางก็บอกไม่ได้จริงๆว่าเล็บร่อนเนี่ยมันดีจริงๆสี01แต่ก่อนนางทาทุกวันเลยนะเนี่ย เล็บร่อน อันเนี้ย เลิศอะ หามาใช้นะราคาไม่แพงเนี่ย ติดทนนานด้วยบอกเลย แล้วก็ถ้าเป็นลิปแบบนี้เขาเรียกลิปเครยอนหรือเปล่าเนาะ ลิปแบบจิ้มจุ่มแบบเนี้ย คาทีตัวเนี้ย หอมด้วย <laughs> แล้วก็สีติดทนนานสีแบบดีอ่ะปากไม่ลอกไม่ปากไม่แห้งอ่ะ แบบสีแบบเจ็บๆทั้งนั้นเลยอ่ะราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ เกือบก็ประมาณสัก300 นี่จ้า บอกไว้เลย งาม สีนี้นะ งามแงะมาก ติดทนนานพอสมควรเนอะจ้าเด้อ รีเควสเด้อ จริงๆ ลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไปถึงมาสคาร่ากันนะคะ มาสคาร่าที่แนนเลือกให้นางเป็น เลือกใช้มาตลอดก็คือมันไม่ได้นางไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่าฉันซื้อมาแล้วฉันต้องใช้อ่ะ แต่ว่าใช้แล้วก็ไม่ได้ผิดหวังกับนางก็คือ มาจอริก้า มาจอก้านะคะ ตัวนี้ แปรงเป็นหวี แบบนี้ นางก็ดีเนาะ แต่ว่าไม่ได้ให้ volume กับขนตาอะไรมาก แต่ว่าเพราะเราติดขนตาปลอมอะเราปัดขึ้นไปให้มันเป็นฐานปุ๊บเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นตั้งขึ้นมาปุ๊บ เราก็ติดขนตาปลอมก่อน แล้วก็เลิศแล้วค่ะ เอาแค่นี้ก็พอมาสคาร่า ต่อไปนะคะอ๋อเลอะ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 ลิปสติกแป๊บนึงนะ เลอะลิปสติกนะ ต่อไปจะเป็น อุปกรณ์ทำสวยบ้าง ก็จะมีอันแรกพับเนาะ อันนี้เพิ่งซักก่อนเธอ พับนี่มันแพงนะ อันเนี้ย200กว่าบาทอะของ ชิเชโดอะ แต่มันดีอะ มันดีมากก็ดีกว่าพับอะไร10อะ แล้วฉันซื้อพับอะไร10บาท ฉันไม่เคยซัก ฉันไม่เคยซักเลย ซื้ออันนี้ฉันมาซัก ฉันถนอม แล้วก็สุขภาพมันก็จะดีขึ้นจริงๆ บอกเลยซื้อมาใช้นะ 200กว่าบาทนะ แล้วก็ซักด้วย จบไปค่ะ ลือ แล้วก็แปรง ชอบ2อันนี้มากเลย เรียวเทคนิค แปรงปัดแก้ม จืดๆ อันนี้อันเล็กเลย contour ได้ ไฮไลท์ได้ หรือว่าปัดแก้มได้ หรืออันใหญ่ปัดแป้งได้ ปัดแก้มดีนะ อันนี้นะจะชอบใช้กับนา แล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นปัดแป้ง ปัดแป้ง ปัดแป้งแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะ ขนนุ่มราคาถูกนะจ๊ะ อย่างที่แนะนำก็คือเว็บไซต์ Lazada นะคะ อันนี้ราคาถูกแล้วก็ได้ลดด้วย ที่ดัดขนตาเหมือนเดิม Shiseido ดี ไม่รู้จะหายี่ห้อไหนมา เปรียบเทียบ เพราะไม่เคยซื้อมาใช้ไง ซื้อแต่ยี่ห้อนี้ไง ก็เลยบอกว่ามันดีไง โอเคนะ อันสุดท้ายเนาะ ยาหยอดตา อันนี้ซื้อเพื่อนซื้อมาจากญี่ปุ่น มันหยอดไปมันแสบๆนะ แต่ว่าโลกมันจะ สดใสสว่างจ้ามากเลยวันนั้นไม่รู้ว่า ยี่ห้ออะไรเนี่ย ใช้ ดีจริงๆ ส่วนปีหน้าจะมีอะไรดีๆ ก็รอติดตามชมแล้วกันเนาะ หรือถ้ามีอะไรก็จะรีบอัพขึ้น YouTube ให้เพื่อนๆรอรับชมรับฟังได้ตลอดเวลาเลย Subscribe กันได้นะคะ รวมถึงกดไลค์ ชอบกดไลค์ แต่ไม่ชอบก็ กดไม่ไลค์ก็ได้ ก็ยอม ขอให้เข้ามาดู บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ